มาแวะกันอีกหนึ่งตลาดนะครับท่านผู้ชมครับใน จังหวัดแพร่แห่งนี้นะครับที่นี่เนี่ยอยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองประมาณ10 กิโลนะครับที่นี่ถือได้ว่าเป็น ตลาดที่เป็นสวรรค์สำหรับคนที่ชอบไม้นะครับโดยเฉพาะเฟอร์นิเจอร์ ไม้สักที่นี่เนี่ยมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด ส่วนจะมีอะไรบ้างแล้วราคาเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองแวะ ลองดูลองชมเผื่อมีอะไรซื้อติดไม้ติดมือใส่เข้าไปในรถตุ๊กๆขับกลับกรุงเทพเลย ก็มีทั้งเฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วก็ไม้ที่สามารถไป ต่อเติมหรือว่าตกแต่งบ้านได้นะครับมีหลายร้านแถวนี้เยอะมากพี่
เยอะครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
ครับผมขายดีไหมพี่ช่วงนี้
ก็ไปเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆนะพี่
ไปเรื่อยๆ
จริงๆแล้วมันมีขายสองฟากฝั่ง
ตอนนี้ก็เยอะแล้วครับเยอะแล้วครับมาจากในเมืองนู่น
เยอะใช่ไหม
มาเยอะ
ขึ้นชื่อของตลาดนี่พี่ส่วนมากจะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์
ก
ไม้สัก็ใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับเป็นไม้สัก
ครับรู้สึกว่ามีทั้งไม้สักตอนนี้มันผสมกันมากนะพี่ไม้สักมันหายากนะพี่หรือว่าถ้าไม้สักนี่เอามาจากไหนครับ
ก็ไม้สักตัวนี้ก็จะเป็นพวกไอ้สวนป่าตัวนี้นะครับ
ครับ
ก็ส่วนมากจะเป็นพวกสวนป่าจากองก
คืออะไรครับพี่
ก็องค์การ อปป่าไม้อะครับ
ครับอ๋อเดี๋ยวพาดูขอดูนิดนึงได้ไหมพี่
ได้ครับ อันนี้พวกนี้ก็เป็นพวกเชิงชาย
เชิงชาย
ไปใส่หลังคาบ้าน อะไรพวกนั้นนะฮะก็เป็นพวกของตกแต่ง
อย่างนี้ก็ตกแต่งบ้านได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นพวกกาเล
การแลที่ทางเหนือ
ที่กล้วย ที่กล้วย
ก็มีหลายอย่างมีไม้อื่นไหมพี่นอกจากไม้สักแล้วมีไม้อะไรอีกพี่
มีก็มีพวก ไม้เนื้ออ่อนก็มีไม้จำฉาก็มีไม้จำปู
ครับ
ก็
ไม้แดง
ไม้แดงเดี๋ยวนี้ไม้อะไรก็ทำได้หมดครับ
เอามาเหอะ
นะฮะเอามาเถอะ
แต่เน้นๆที่นี่ไม้สัก
ใช่
พี่ครับอันนี้ไม่ตกแต่งบ้านอย่างเดียวนะพี่ใช่ป่ะหรือว่ามีแบบพวก ประดับยนต์ เอาไป
มัน
ติด
น่าจะ work
เหรอพี่ยังไม่เคยลอง ก็ที่นี่แหละครับท่านผู้ชมครับที่ ขาย เฟอร์นิเจอร์ไม้สักกันนะครับรวบรวมมาอยู่ที่นี่ไม่ไกลจากตัวเมืองแพร่นะครับก็มากันได้นะครับที่ตลาด หัวดง ยังไงอยากทราบว่ามายังไงวันไหนดีนะครับไม่อยากหลงทางก็สามารถไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่1672เบอร์เดียวทั่วไทยครับ ก็เรา แวะเวียนมาที่ตำบลทุ่งโฮ้งนะครับอยู่ไม่ไกลมากจากตัวอำเภอเมือง ที่อยู่กันที่จังหวัดแพร่อยู่นะครับก็รู้สึกว่าที่นี่เนี่ย เขาขึ้นชื่อและเป็นต้นตำรับแบบ original เรื่องของเสื้อหม้อห้อม จริงๆที่นี่แหละครับ ที่บ้านหลังนี้เนี่ยรู้สึกเขายังทำกันอยู่แบบ สไตล์ ดั้งเดิม สวัสดีครับป้า
เจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีสบายดีเจ้า
สบายดีเจ้า
สบายดีนะครับทำอะไรอยู่ครับ
ก็จะย่อมมาห้อมเนี่ยเจ้า
โอ้ ย้อมกันในนี้หมดเลย
เจ้า
ใต้ถุนบ้านเนาะ
เจ้า
ครับผมที่นี่เนี่ยที่แพร่ที่ตำบลทุ่งโฮ้งใช่ไหม
ค่ะ
ทุ่งโฮ้งทำเสื้อหม้อห้อมเนี่ย แบบดั้งเดิม ตั้งแต่ไหนแต่ไรถูกต้องไหมครับ
เจ้าถูกต้องเจ้า
ทำมานานยัง
นานแล้ว40 กว่าปีแล้วเจ้า
40 กว่าปีแล้ว
เจ้า
จริงๆแล้วเสื้อหม้อห้อมเนี่ยแบบดั้งเดิมแบบโบราณเนี่ยเริ่มต้นที่จังหวัดแพร่ก่อนใช่ไหมครับ
เจ้า
ถูกต้องไหมครับ
เจ้าถูกต้อง
โอ้ก็นะสวยงามอย่างที่
อย่างที่ใส่เนี่ย
นิ่มมากๆ
นิ่ม
เพราะว่าใส่มาแล้ว40 กว่าปีถูกต้องไหมครับ
เจ้า
เอา ตัวนี้แหละครับ
ทำตัวนี้ก็ประมาณ20 ปีอะค่ะ
มันทนถึงขนาดนั้นเลยครับ
ทนจะผ้าหม้อห้อมนี่จะใส่ตามสบาย
ครับผม
ใส่ไปได้ทุกงานงานบุญงานบวชอะไรได้ทั้งนั้นนะคะ
อือฮึครับผม
จ้ะ
มันเป็นผ้าอะไรครับ
เป็นผ้าฝ้ายเลยผ้าฝ้ายผ้าดิบ
ทำยากไหม
ทำมันก็ยากพอสมควรถ้าไม่มีความอดทนก็ทำไม่ได้เจ้า
ทำไมเขาถึงเรียกว่า หม้อห้อมหม้อใช่ไหมครับหม้อห้อม
หม้อห้อม
หม้อห้อม
หม้อนี่มันเป็นคำห้อมมารวมกันอีกคำหนึ่ง
เป็นหม้อ
หม้อก็หมายถึงโอ่งหรือภาชนะเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ห้อมก็หมายถึงพืชชนิดหนึ่งที่เป็นพืชล้มลุกที่เอามาทำเป็นสีย้อมค่ะ
ครับ นี่ใช่ไหมครับ
ค่ะอันนี้แหละคือเราจะตัดแล้วเอามาทำกิ่งทั้งกิ่งทั้งใบนะแล้วเอามาแช่น้ำเปล่าเนี่ย2 วัน
อ๋อ ครับ
2 คืนเนี่ย
ครับแต่ว่ามันออกมาเป็น
เป็นสีเขียว
สีเขียวๆสะท้อนแสงยังไงไม่ทราบครับ
ค่ะสีเขียวๆแล้วทีนี้ก็มีส่วนผสมก็จะใช้ปูนขาวเนี่ยค่ะใช้ปูนขาวที่กินกับหมากนะคะ
ครับผม
แล้วเอามาใส่แล้วก็ตีน้ำมันก็จะขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะเจ้าทิ้งไว้สัก2 วันก็ปล่อยมันตกตะกอน
ครับผม
พอได้ตะกอนแล้วเราก็เนี่ยเอาผ้ามากรองเอาตะกอนเก็บไว้นานได้หลายๆปีได้หลังจากได้ตะกอนนี่อันนี้คือทำหัวสีเสร็จก็ได้ตะกอนแล้วก็จะเอาน้ำขี้เถ้าเนี่ยเจ้า
ครับ ครับ
มาผสมตัวนี้ใส่ลงไปในหม้อ เรียกว่าหม้อห้อม
แล้วทำไมมันถึงได้รับความนิยม อย่างแรงทุกจังหวัด
ก็ผ้าหม้อห้อมนี่อีกอย่างหนึ่งราคามันก็ไม่ค่อยแพงต้นทุนไม่ค่อยแพงหน่อย
ครับ
ไปใส่แล้วใส่สบายอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดแพร่อย่างคำขวัญของจังหวัดแพร่นี่เขาก็ว่าหม้อห้อมไม้สัก ทินรักพระรอ
ครับ
ช่อแห่สีเมืองลือเรื่องแพะเมืองผีเป็นคำขวัญด้วย เนี่ย เวลาจะย้อมก็จะต้องใช้ผ้าดิบหรือผ้าฝ้ายนะ
นี่ผ้าฝ้ายเราได้มาอย่างนี้อันนี้เป็นเซนเซอร์
อันนี้ จะ เป็นเสื้อแบบดั้งเดิมของ ชาวแพร่นะ
ครับผม
แล้วก็ถ้าเวลาย้อมก็มีตะกร้าห่างๆเนี่ยใส่ลงไปเพื่อไม่ให้ผ้าลงไปข้างล่างแล้วจะล้วงเอายาก แล้วทีนี้วิธีย้อมก็จะขยำยืนขยำอยู่อย่างนี้นะ
ครับ
ให้มันทั่วเนื้อผ้าต้องย้อมประมาณ 5-6 ครั้งนะถึงจะได้สี และหลังจาก ย้อมได้สีแล้วก็ไปซักล้าง ก็จะมีวิธีการไม่ให้มันสีตกเยอะเกินไปก็ใช้น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือหรือน้ำส้มสายชู
อย่างนี้ไม่ต้องไป เอาลงไปต้มหรือว่า ตั้งไฟอะไรอย่างเงี้ยครับ
เวลาย้อมจะย้อมเย็นอย่างนี้แหละถ้าได้สีถ้าจะให้มันทนทานเราก็จะบางครั้งก็จะเอาไปต้มกับน้ำเกลือ ให้สีมันติดทนนะ
ครับผม
ต้มกับน้ำเกลือ
อย่างนี้ซื้อไปเนี่ย รับรองใช่ไหมครับว่าสีไม่ตก
มันจะตกอยู่นิดหน่อยถ้าสีไม่ตกไม่ใช่หม้อห้อมแท้เวลาซักไปสัก 2-3 ครั้งแล้วมันอยู่มันก็จะอยู่
ครับผม
จะ
ขั้นตอนต่อไปครับอันนี้เสร็จแล้วเหรอครับ
อันนี้คือครั้งแรก
ครับ
ขั้นตอนต่อไปก็จะนำไปตากพอตากให้แห้งแล้วก็กลับมาย้อมอีก
เดี๋ยวผมเอาไปตากให้
เจ้า
ตอนนี้ก็ผ่านการย้อม1 ครั้งยังต้องมีอีก 4-5 ครั้งถูกต้องไหมครับ
ต้องแต่ก่อนยังมีเพลงนะเพลงหม้อห้อมเนี่ยใส่ตามสบายหม้อห้อมใส่แล้วสมชายสารใส่ไปทำงานหรือว่าใส่ไปแอวสาว ใส่ไปไล่นาป่าเขาใส่ไปชวนเพื่อนกินข้าว คงได้แค่นี้ละลืมแล้ว
ไม่ได้คือใส่ได้ทุกที่ทุกเวลา
เจ้า
กางเกงสองตัวนะครับ
เจ้า
ก็ถ้าท่านผู้ชมเห็นแล้ว มีโอกาสนะครับ ได้แวะมาที่แพร่ก็อย่าลืมมาที่ตำบลทุ่งโฮง
ตำบลทุ่งโฮงเจ้า
ตำบลทุ่งโฮงนะครับก็ มาดูวิธีการทำเสื้อหม้อห้อม ผ้าหม้อห้อมแบบดั้งเดิม
เจ้า ห้อง แบบดั้งเดิม
ครับผมของแท้มาจากที่นี่แหละครับ
เจ้า
ครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ
บ๊ายบาย บาย